วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาขับรถแข่งกันดีกว่านะ
ขับรถแข่งที่เราสามารถกระโดดได้เนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องเลยเพราะว่ารถของเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาแข่งกันเลยดีกว่า
ใช่เรามาแข่งกันเลยดีกว่านับ1 2 3นะ
1 2 3 ไปเลย
ไปเล ย นี่ไงไปแล้วโอ้โหเร็วมาก
นี่รางวิ่งเร็วนี่นะ
ใช่รางวิ่งเร็วสามารถผ่านไปได้เร็วมากเลย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็พี่เอกต้องชนะแน่นอน
ไม่มีทางเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนนำหน้ามาแล้ว
ใช่แล้วฉันก็นำหน้าอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายนำหน้าฉันไปได้ไงนี่มีลาวาด้วยอย่างนั้นเหรอ
มีลาวาอ้าวติด
มีลาวาด้วย
ชน ไปกันได้ยังไงเนี่ย
มาแล้วตอนนี้เราจะต้องกระโดดข้ามผ่านไปปุ๊กปิ๊กนายนำหน้าฉันไป1 ก้าว
ถ้าเรื่องกระโดดละฉันไม่ยอมใครหรอก
เพราะว่าตอนนี้ฉันหล่น
แล้วพี่เอกก็หล่นตามไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่นี่ไงมาแล้วโอ้โหกระโดดสูง ข้างหน้ามีกับดักนี่นะ
ทำไมกระโดดกันไปได้เลยเนี่ย
นี่ไงกระโดดผ่านมาได้แบบสบายๆมีกับดักแต่ว่าคราวนี้เราจะต้องกระโดด
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะนำไปก่อนนะทุกคนนะ
ปุ๊กปิ๊กนายผ่านด่านไปแล้วเหรอ
ฉันผ่านไปแล้วอ่ะ
นายผ่านด่านไปแล้วจริงด้วยฉันมองเห็นนายข้างหน้านั้นแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังนำนายอยู่เหมือนกัน
ทำไมพี่เอกตามใครไม่ทันเลย
<laughs> นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ผ่านโอ้โหไม่ทันรางเลื่อนวิ่งเร็วแต่ไม่เป็นไร กระโดดไปใหม่
ตอนนี้พี่เอกก็ตามมาแล้วเหมือนกันนะอ้าวตก
ตามมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ตามมาแล้วแต่ว่าไม่ทันสองคนนั่นเลยทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามมาตอนนี้พี่ฝนก็กำลังตามปุ๊กปิ๊กไปเหมือนกัน
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กนำอยู่ตอนนี้แล้วพี่เอกก็ตามอยู่
โอ้เดี๋ยวก่อนโดนลาวาเฉยเลย
ระวังลาวาด้วยพี่ฝน
ใช่ตอนนี้โดนลาวาเฉยเลยปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนแล้ว
ฉันนำไปไกลแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอ้โหคราวนี้อย่าบอกนะว่าปุ๊กปิ๊กนายจะเป็นฝ่ายชนะเหรอ
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
นี่ไงฉันมาแล้ว
ทำไมไปกันเร็วจังเลย
เมื่อกี้นายหล่นเหรอ
ฉันหล่นแค่ทีเดียวเดี๋ยวฉันจะแซงกลับไปใหม่ให้ดู
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่อยู่ในนรกอย่างนั้นเหรอ
เนเธอร์เหรอพี่ฝน
ใช่ในเนเธอร์มาแล้วนั่นไงพี่ฝนเจอปุ๊กปิ๊กแล้ว
โอ้ ทำไมพวกนี้ไปกันเร็วจังเลยอ่ะ
อยากจะบอกว่า เราจะต้องใช้จังหวะแล้วก็สายตาที่แม่นยำในการกระโดดข้ามผ่านไป
ซึ่งพี่เอกไม่มีเลยตรงนี้
เดี๋ยวก่อนสะพานหายไปเฉยเลย
สะพานหายไปได้ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กนายกำลังตามฉันมาเพราะฉะนั้นฉันจะต้องรีบไป
ต่อให้ก่อนเลยพี่ฝน
ไม่มีทางเพราะว่าตอนนี้ฉันนำนายอยู่
แต่ตอนนี้พี่เอกตามมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนมาแล้วโอ้โหยากมากยากมากเลยคราวนี้โอ้ผ่านไปได้ไงเนี่ย
มาแบบงงๆ
ผ่านไปได้เฉยเลยพวกเรา
อ้าวสะพานหายเหรอ
เดี๋ยวก่อนต้องเบรกก่อน
ไปกันถึงไหนแล้วเนี่ย
เลยสะพานไปไกลแล้ว
เลยสะพานไปไกลแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้พี่ฝนกำลังนำหน้าอยู่
ตอนนี้พี่เอกเข้ามาในวงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลาวาอ่าวตก
กำลังมองหาปุ๊กปิ๊กอยู่นั่นไงเจอแล้วปุ๊กปิ๊กเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนจะต้องรีบไป
ฉันจะไม่พูดมากเพราะว่าฉันตามอยู่
เดี๋ยวก่อนนี่ไงฉันมาแล้วโอ้โหกระโดดผ่านไหมผ่านไม่ผ่าน
ทำไมสองคนนั้นเข้าไปกันเร็วจังเลย
แล้วพวกเป๊กนายผ่านไหม
ฉันผ่านไปแล้ว
นายผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านแล้วฉันคุยได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนายแป๊บนึง นี่ไงไม่ผ่าน
เดี๋ยว พี่เอกตามสองคนนั้นมาแล้วเกือบถึงแล้ว
ไม่ผ่านเฉยเลย เมื่อกี้นี้ไม่ผ่านเฉยเลยแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้ดูท่าทางน่าจะยาก ไม่ผ่าน
นี่ไม่ผ่านกันอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปถึงไหนแล้ว
ฉันก็ลงมาที่เดิมนี่แหละ
ลงมาที่เดิมทำไมอ่ะ
แล้วก็ผ่านมาแล้วนี่ไง
ผ่านไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วฉันผ่านมาแล้วอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง
นายเก่งมากเลยคราวเนี้ย
แต่ว่าพี่ฝนตามมาแล้วนี่ไง
นี่ไงพี่ฝนตามมาแล้ว
ทำไมสองคนนั้นไปไกลขนาดนั้นแล้วเนี่ย
งั้นคราวนี้ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำไรพี่ฝน
เดี๋ยวรอพี่เอกก่อนก็แล้วกัน
รอทำไมพี่เอกมาแล้วเหมือนกัน
นั่นไงพี่เอกกำลังตามมาเพราะว่าตอนนี้เราจะได้เข้าเส้นชัยไปพร้อมกัน
เราจะได้เข้าเส้นชัยไม่พร้อมกันแหละ
อยู่ไหนแล้วนะ
พี่เอกหล่นลงไปตรงลาวา
หล่นลงไปตรงลาวาเหรอ
ใช่เขามีลาวาอยู่ตรงนี้ต้องหลบดีๆ
ใช่ระมัดระวังให้ดีนะมีเส้นทางต่างระดับอยู่
ทางต่างระดับก็เยอะจังเลยนะเนี่ย
มาเร็วเข้านั่นไงมองเห็นพี่เอกแล้ว
แล้วพี่เอกก็กำลังจะหล่นอีก
ไม่หล่นไม่หล่นคราวนี้ผ่าน
<laughs> นี่ผ่านไปได้ยังไงเนี่ย
มาแล้วเร็วเข้า
มาแล้วงั้นไปเลยนะ
เอาไปได้เลย
แล้วตรงนี้ไปไงเนี่ย
ตรงนี้ต้องกระโดด
กระโดดแล้ว
ต่อหน้าต่อตา
ฉันก็หล่นเหมือนกันน่ะ
พี่ฝนก็หล่นเหมือนกันต่อหน้าต่อตาเลย
อ๋อต้องกระโดดไปทางขวานี่เอง
ใช่มีเส้นทางอยู่
เอาหล่นนะ
ต้องระวังต้องค่อยๆกระโดดข้ามไป
ตรงนี้ยากเหมือนกันนะทุกคนนะ
ใช่ค่อนข้างยากแต่กระโดดผ่านมาได้
งั้นเพจกระโดดแล้วก็ถอยหลังกลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้กระโดดไปเลยก็แล้วกัน
นี่เขากระโดดกันไปได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังนำเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้ว
พี่ฝนนำขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนนำแล้วแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วด้วย
เสียดายจังเลยฉันโดนลาวาไปหลายทีนะ
มาแล้วผ่าน
ปุ๊กปิ๊กโดนลาวาหลายทีแต่ว่าพี่เอกโดนทุกจุดเลย
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กหล่นลงไปเฉยเลย
ฉันกระโดดไม่ผ่านนะ
พี่เอกมาแล้วเข้าตอนนี้พี่ฝนผ่านด่านแล้ว
พี่เอกกำลังตามไปแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังกระโดดอยู่ติดกำแพงอีกแล้ว
ระวังให้ดีนะข้างหน้าเนี่ยนะห้ามกระโดดไปนานขาดไม่งั้นหล่นลงไปนะ
เอาแล้วไม่กระโดดแล้วจะผ่านไปยังไงอ่ะ
กระโดดเลย
ผ่านแล้ว
ผ่านเฉยเลยพวกเรา
ผ่านแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าน่าจะมีของขวัญของรางวัลรอพวกเราอยู่
เขามอบเพชรให้พวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะตอนนี้ฉันมีตังค์อย่างเยอะเลย
ของพี่เอกมีแค่ 1,000 เองอ่ะ
พี่ฝนก็มี 1,000 เหมือนกัน
มีซื้อรถได้ด้วยพี่ฝน
ใช่เราสามารถซื้อรถได้ด้วย มีจรวดด้วยนะ
จรวดจะซื้อยังไงอ่ะ
ดูท่าทางจรวดน่าจะซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ฝนเจอรถคันที่พี่ฝนต้องการแล้ว
รถคันไหนอ่ะ
นี่เลยที่มีดอกไม้แล้วก็เป็นต้นกระบองเพชร
สวยเหมือนกันนั่นเนี่ยรถต้นกระบองเพชรนะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะนี่เขามีอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะมีเรือด้วย
มีเรือเลยเหรอพี่ฝน
ใช่มีเรือด้วย
พี่ฝนมีตังค์เท่าไหร่ล่ะ
มีตังอยู่ 1,000 กับ 85
ของเพจมีอยู่ 1,000 กับ 85 เท่ากันเลย
มีเท่ากันเลยเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
พี่ฝนจะใช้ต้นกระบองเพชร
งั้นฉันไปซื้อรถคันอื่นดีกว่า
นายจะไปซื้อรถคันอื่นอย่างนั้นเหรอ
ตังค์ไม่พออ่ะ
เน่มาแล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก ไหนนายบอกว่าจะไปซื้อรถคันอื่นน่ะ
นี่ไงไม่พอ
นายมีเรือเฉยเลย
ก็ตังค์ไม่พอพอแค่ซื้อเรือเอง
โอ้โหเรือนี่แพงกว่าเพื่อนเลยนะ
แพงกว่าของพวกเราอีกเหรอ
ใช่แพงกว่าเพื่อนเลยถ้าอย่างนั้นตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
จะทำอะไรอ่ะ
นั่นด่านต่อไป
ด่านต่อไปด่านไหนเนี่ย
ด่านไหนดีพวกเรา
ด่าน desert เหรอ
ดีเซอร์ทะเลทรายเหรอ
ทะเลทรายหรือไป snow กันดี
ไป snow ดีไหมอ่ะ
ลองไป snow กันดูดีกว่า
ก็อาจจะดีเหมือนกันงั้นไปกันเลยมาแล้วโอ้โหที่นี่หนาวมากเลยนะพวกเรา
ท่าทางเราจะขับเรือขับรถกันได้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
มีเพื่อนเข้าร่วมแข่งขันกันเยอะงั้นตอนนี้อย่ารอช้าเราไปกันเลยดีกว่า
เพื่อนนี่เกือบ20คนเลยนะพี่ฝน
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันในด่านสโนว์
แล้วนี่อะไรเนี่ยน้ำแข็ง
พี่ฝนหล่นไปแล้ว
เอาพี่ฝนหล่นแล้วเหรอ
ใช่หล่นลงไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยพวกเรา
เอาพี่เอกก็หล่นตามไปแล้ว
หล่นไปเหมือนกันนี่เดี๋ยวก่อนก้อนน้ำแข็งวิ่งได้ <laughs> หล่นเฉยเลย
งั้นต้องไปช้าๆเหมือนเดิม
ใช่หล่นเฉยเลยเดี๋ยวก่อนมีกะจังหวะนี่ไปได้
ปุ๊กปิ๊กกระโดดแซงพี่เอกไปแล้วพี่ฝน
นี่ไงไปได้โอ้มีน้ำแข็งมีน้ำแข็งลื่นด้วย
เป็นน้ำแข็งเราจะต้องไปช้าๆ
มีน้ำแข็งลื่นนะ
ต้องระวังพี่ฝนต้องระวังนะ
โอ้โหเบรกไม่อยู่ด้วย
แล้วปุ๊กปิ๊กผ่านไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ปุ๊กปิ๊กนำหน้าพวกเราไปแล้ว
ไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอนั่นน่ะ
ใช่ปุ๊กปิ๊กนำหน้าพวกเราไปแล้วน้ำแข็งลื่นมากกระโดดไปไม่พ้น
พี่ฝนระวังนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะพัดลม
มีพัดลมเหรอ
โอ้โหพัดปิวเลย
มีพัดลมด้วยแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้ยังไม่ผ่านเลยทำไมคราวนี้ยากจังเลย
ลองกระโดดมาดูก่อนพี่ฝน
คราวนี้ยากมากเลยพวกเราอ๋อเข้าใจแล้วรู้แล้วรู้แล้ว ต้องกระโดดสลับ
รู้แล้วยังไง
ต้องกระโดดสลับมาเร็วเข้า
ระวังพัดลมเพจจะไปทางขวาสุดเลยคราวนี้
พัดลมจะต้องไปทางขวาโอ้โหไปไกลไปไกลเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ทางซ้ายเกือบหล่น
ไปไกลเลย <laughs> ทำไมคราวนี้ไปไกลจังเลย
พัดลมเขาแรงมากเลย
ใช่จะต้องกระโดดให้พ้น
นี่ต้องกระโดดทางซ้าย
นี่ไงผ่านแล้ว
พัดลมเขาแรงมากเลยนะ
กระโดดขึ้นไปลอยฟ้า
กระโดดขึ้นไปตอนไหนเนี่ย
นี่ไงกระโดดลอยฟ้า
ยังลอยฟ้าอยู่
ใช่ยังลอยฟ้าอยู่ผ่าน
ระวังลูกตุ้มด้วย
มีลูกตุ้มด้วยแล้วก็มีกับดักเขาเรียกว่ากำแพงฤดูหนาว
แต่ว่าพี่ฝนผ่านพี่เอกไม่ผ่าน
กำแพงฤดูหนาวเดี๋ยวก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กำแพงฤดูหนาวต้องช้าๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้แต่ผ่าน
ฉันรอนานแล้วทำไมช้าจังเลยอะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อกับดักนี่นะห้ามกระโดดขึ้นไปด้านบนนะ
ข้างล่างนั่นคือสลามนี่นะ
มีสลามเหรอ
ใช่เราต้องกระโดดเอง
แล้วปุ๊กปิ๊กนายไปถึงไหนแล้ว
ฉันก็เลยมาแล้วไง
นายเลยไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
วันนี้นายเก่งอีกแล้ว
ฉันยังตามเพื่อนอีกคนนึงไม่ทันเลย
นี่ไงผ่านมาเฉยเลย
โอ้ระวังนะทุกคนนะ
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนกำลังไปอยู่
โอ้พี่ฝนผ่านไปแล้วเหรอ
ใช่ผ่านมาเจอปุ๊กปิ๊กแล้ว
พี่เอกยังไม่เจอใครเลย
ดีใจจังเลยคราวนี้พี่ฝนผ่านมาเจอแล้วงั้นตอนนี้เราไปกันต่อ
งั้นก็ไปกันก่อนเลยนะ
แล้วเพกอยู่ไหนอ่ะนั่นไงมาแล้วเหมือนกันนี่นา
ตามมาทางท้ายเนี่ยโอ้โหมายากมากจะบอกให้
ยังตามมาทันอยู่ตอนนี้
โอ้
ด่านสโนไปแล้วพวกเรา
ผ่านกันไปได้ไงเนี่ย
ผ่านไปแล้วตรงนี้ระวังให้ดีมีที่วิ่งเร็วด้วย
มีที่วิ่งเร็วด้วยเหรอ
ใช่รถไฟวิ่งเร็วอ่ะ
รถไฟวิ่งเร็วเนี่ยนะ
ใช่มีรถไฟวิ่งเร็วผ่านไปเฉยเลย
ผ่านแล้วเหรอ
<laughs> มาโดนกับดักข้างหน้าเฉยเลยพวกเรา
โอ้เขาวิ่งเร็วแบบนี้เลยเหรอ
ใช่วิ่งเร็วมาก
โอ้โอ้กระโดดไม่ทัน
กระโดดไม่ทันเหรอ
แต่ผ่าน
นี่ไงผ่านยากตรงเนี้ยผ่านยาก
ผ่านยากแต่ผ่านไม่ได้
ผ่านยากต้องระวัง
ฉันก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะทุกคน
ต้องเบรก นายก็ไม่ผ่านเหรอ
ตรงนี้มันลื่นอ่ะ
ลื่นมากนี่ฉันผ่านแล้ว
เราจะต้องเบรกก่อนเอาเบรกไม่อยู่อ่ะ
เบรกแล้วเบรกเบรกเบรกอยู่เบรกอยู่เบรกอยู่โอ้โหรถไปไกลก่อนตัว
รถเลยไปเลยนะเนี่ย
ใช่รถเลยไปไกลก่อน
หรือเราจะไม่เบรกเราจะกระโดดไปเลยทีเดียว
กระโดดไปทีเดียวน่าจะยากเกินไปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝน
นี่ไงผ่าน แล้ว
นี่ตอนนี้พี่เอกตามมาแล้วนะทุกคนนะ
พี่ฝนมองเห็นพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กกำลังตามมา
ฉันกำลังตามไปกับพี่เอกเนี่ยเกือบถึงแล้ว
งั้นตอนนี้ฉันไปก่อนนะ
ไปก่อนได้เลย
นี่ต้องกระโดดไปเลย
โอ้โอ้ไม่ทันตรงนี้
หล่นอีกแล้วพวกเรา
อ๋อ ตรงนี้เขาเป็นกำแพงแบบ45องศาเหรอ
ใช่เป็นกำแพง กับดักด้วย
โอ้ เจอลมด้วยพี่ฝน
ใช่มีกับดักด้วย
กับดักลมตรงนี้อันตรายต้องไปทางขวาก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วปุ๊กปิ๊กเขากระโดดไปอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กกระโดดไปเลยเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กเขากระโดดไป
แล้วไปได้ไงอ่ะ
เข้าไปได้เฉยเหรอ
ฉันต้องกระโดดเร็วๆแล้วก็กะจังหวะพัดลมมาอ่ะ
นี่ไงปุ๊กปิ๊กกระโดดไปนายเก่งมากเลย
เอาละพี่เอกกระโดดไม่พ้น
จะต้องกระโดดสูงหน่อยนี่ไงผ่านแล้วแต่ก็หล่นอยู่ดี
ยากมากเลยเนี่ย
ใช่ไปอย่างยากมากเลยคราวนี้เราจะผ่านด่านนี้ได้ไหมเนี่ย
งั้นพี่เอกไปตามนี้แล้วกันนะ
จะต้องไปช้าๆคราวนี้จะต้องตั้งสมาธิก่อน
แล้วจะกระโดดไปยังไงเนี่ย
เนี่ยอันนี้ต้องตั้งสมาธิก่อน
ชนน่ะ
นี่อันนี้ตั้งสมาธิพอตั้งสมาธิแล้วก็ผ่าน
ทำไมสองคนนั้นไปเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆเลย
คราวนี้จะไปแบบช้าๆจะไม่รีบแล้ว
เอาหล่นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรคราวนี้จะไม่รีบแล้ว
ไม่รีบแล้วเหรอ
ใช่จะไม่รีบไปแล้วจะไปแบบรอบคอบ
ไปแบบรอบคอบเลยนะ
ใช่ไปแบบรอบคอบ
เอาผ่านได้แล้วทุกคน อู้ผ่านแต่เหมือนไม่ผ่านแล้วก็หล่น
นี่ไง พอเราไปแบบช้าๆเราก็ไปได้ความจริง
งั้นฉันนำไปก่อนนะทุกคน
นี่ไงความจริงเราไปได้จริง
เราไปได้จริงๆใช่ไหม
ใช่เราไปได้จริงๆเนี่ยถ้าเราแบบไปช้าๆแล้วก็ดูด่านข้างหน้าไปก่อนเราไปได้จริง
เหรอแต่ว่าเพกลนทุกด่านเลย
จะต้องไปได้ไปได้แน่นอนไปได้จริงเนี่ยบอกเลย
จริงเปล่า
จริงนี่ไงบอกเลยลงมาด้านล่างโอ้โหนี่ไงจริงด้วย
งั้น เอาลน เป็นไงบ้างอะ
<laughs> มีกับดัก
มีกับดักด้วยเหรอ
ใช่มีอุโมงค์กับดักระวังให้ดี
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือเส้นทางลงไปด้านล่าง
อ๋อเขามีแผ่นน้ำแข็งขึ้นลงด้วยของพี่เอกเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวพวกปิ๊กนายอยู่นะ
ฉันก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเข้าใจแล้วฉันต้องกระโดดไปทางนี้
พี่ฝนต้องกระโดดลงไปทางไหน
อ๋อไม่ผ่านนะพวกเรา
แล้วจะทำยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไร มาใหม่
อ๋อรู้แล้วอันนี้ต้องกระโดดไปแบบนี้
นี่ไงเจอแล้วเจอช่องทางที่ผ่านไปได้แล้ว
โอ้ขึ้นลงแบบนี้น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะมีหลายช่องทางเหลือเกิน อ๋อนี่ไงเจอช่องทางแล้วยิ่งยากไปเรื่อยๆ
โอ้ทำไมยิ่งเล่นยิ่งยากเนี่ยด่านพวกนี้
ด่านนี้หล่นบ่อยจังเลย
เราจะต้องมีสมาธิและก็มีสติ
ด่านนี้หล่นบ่อยมากเลย
เป็นไงบ้างพี่ฝน
พี่ฝนเจอหลุมน้ำแข็งด้วย
หลุมน้ำแข็งอยู่ตรงไหนเนี่ย
หลุมน้ำแข็งอ่ะ
ฉันนำไปก่อนนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊กนายนำแล้วเหรอ
โอ้บุ๊กปิ๊กเข้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายเก่งมากเลยเดี๋ยวก่อนโอ้โหทางหายไป มีทางหายไปด้วย
ตอนนี้พี่เอกนี่ตามทุกคนแบบตามเยอะมากๆอ่ะ
หล่นไปเฉยเลยเมื่อกี้ฉันเจอนายแล้วนะปุ๊กปิ๊ก
มาอยู่ที่เดียวกันแล้วเหรอ
มาอยู่ที่เดียวกันแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกตามไปนะทุกคนนะ
อันนี้จะต้องมีสติหน่อย
<laughs> กระโดดยากมาก
กระโดดผ่าน
กระโดดผ่านยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่พี่เอกตามมาแล้ว
มาแล้วเหมือนกันนี่กำลังตามปุ๊กปิ๊กไปอยู่
ตรงนี้มีพัดลมด้วยไปไงอ่ะ
พัดลมกระโดดข้ามผ่านมาได้เลย
อ๋อดีจังเลยนะ
มาแล้ว
มาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่ผ่านนะ
ผ่านง่ายไม่ยากเท่าไหร่
จริงเปล่า
จริงอันนี้ผ่านง่ายไม่ยากเท่าไหร่
มาแล้วมาแล้วครับ
อยากจะบอกว่าปุ๊กปิ๊กนายกระโดดเก่งมากเลย มาได้แล้วคราวเนี้ยโอ้โหอันนี้ไง
ลื่นแล้วกระโดดไม่ได้ด้วย
นั่นพี่ฝนเจอปุ๊กปิ๊กแล้ว
ฉันก็เจอทุกคนแล้วเหมือนกัน
เจอปุ๊กปิ๊กแล้ว
โอ้โหโอ้ไปเกือบไม่ได้เลย
ใบพัดอันนี้ยาก
ตอนนี้พี่เอกตามมาแล้วได้
ผ่าน
83% แล้วทุกคน
อีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้วอดทน
ใช่อีกนิดเดียวก็จะตามทุกคนทันแล้ว
นี่พี่ฝนเจอปุ๊กปิ๊กแล้วอดทนมาแล้ว
มาเลยทุกคนฉันรออยู่
งานพวกเรารอพี่เอกอยู่แถวนี้ก็แล้วกันนะ
แล้วพี่เอกกระโดดมาถึงไหนแล้วเนี่ย
นั่นไงพี่เอกกำลังกระโดดมาถึงเส้นชัยแล้ววันนี้พวกเราสนุกมากๆเลยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวเข้าเส้นชัยไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายไปกันเลย
บ๊ายบาย